หนึ่งในคนฝ่ายค้านที่ออกมาบอกว่าอยากจะแก้ให้เร็วที่สุดเหตุผลเนี่ยเขาใช้คำว่ารัฐธรรมนูญปี
ฮะ
หกสิบ เนี่ยเป็นกติการัฐซ้อนรัฐ
ครับ
มันมีความเหลื่อมล้ำมันมีความไม่เท่าเทียมนะคะหนึ่งในนั้นคือเลขาธิการพรรคประชาชาติค่ะก็จะเป็นคนที่พูดลงลึกถึงรายละเอียดนะคะเป็นเหตุเป็นผลไล่เรียงแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าสิ่งที่จะต้องแก้ให้เร็วที่สุดเหตุผลเพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องขององค์กรรัฐอิสระจับมือกับสวไปเตะสกัดได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไงแบบนี้ไม่ work เลยนะคะคนนี้ล่ะค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสแบบบัญชีรายชื่อเป็นเลขาธิการพรรคประชาชาติค่ะบอกถึงทิศทางการทำงานของฝ่ายค้านในเรื่องของการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ สร้างปรากฏการณ์รัฐซ้อนรัฐอธิบายง่ายๆว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์มีความเหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียมมีเนี่ยอย่างน้อยเลยนะอย่างน้อยนะคะ
ฮะ
มีอยู่ห้าประเด็นด้วยกันเดี๋ยวไล่แบบนี้หนึ่งคือเรื่องของรัฐสภาสิทธิของประชาชนในการเลือกตั้งอันนี้มีน้อยไปคือกำหนดให้มีบัตรเลือกตั้งใบเดียวเลือกได้เฉพาะสสแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบเขตเท่านั้นสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวอีกสองร้อยห้าสิบคนประชาชนไงไม่มีสิทธิ์เลือกการกำหนดคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสสก็เข้มงวดมากขณะที่บรรดาผู้ที่ทำการรัฐประหารคือคสช.รัฐบาลคสช.สนช.หรือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวมไปถึงสปท.หรือว่าสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศไม่มีข้อห้ามไหนสามารถเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งสวอย่างง่ายดายนี่คือข้อหนึ่งนะคะข้อสองคือรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารประเทศตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแล้วก็ยังให้สวที่มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคณะรัฐประหารสองร้อยห้าสิบคนไปร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยอันนี้เขาถือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจรัฐประหารนั่นเองส่วนข้อสามค่ะรัฐอิสระจะมีศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระองค์กรตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่แต่งตั้งจากคสช.ล้วนมีที่มาจากระบบราชการมาจากกองทัพรวมถึงฝ่ายตุลาการที่เกษียณอายุแล้วอยู่ในวัยสูงอายุไม่มีส่วนยึดโยงกับประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยตรงนี้แหละเขาเลยเปรียบเหมือนรัฐอิสระที่ซ้อนรัฐอยู่นั่นเองต่อมาก็คือรัฐราชการค่ะมุ่งเรื่องความมั่นคงของรัฐไม่สนใจความมั่นคงของประชาชนไม่ไว้ใจประชาชนก็เลยเกิดโครงสร้างอำนาจราชการรวมศูนย์รวมถึงองค์กรพิเศษต่างๆที่คนกลุ่มเล็กๆกับคนที่ใกล้ชิดกับคณะรัฐประหารเนี่ยเข้ามาควบคุมประชาชนข้อสุดท้ายคือข้อห้าค่ะรัฐประหารเงียบ อันนี้เขาหมายถึงบทเฉพาะกาลที่สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคสช.มีอำนาจเหนือกว่าสส
ครับ
แล้วก็กำหนดให้บรรดา ประกาศคำสั่งการกระทำของคสช.หรือว่าของหัวหน้าคสช.เนี่ยมีผลใช้บังคับในทางรัฐธรรมนูญทางนิติบัญญัติทางบริหารหรือทางตุลาการ แล้วก็บอกว่าที่สำคัญนะคะรัฐธรรมนูญนี้ยังไม่เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศกำหนดอนาคตของตัวเองเพราะว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจสวสองร้อยห้าสิบคนติดตามเสนอแนะแล้วก็ควบคุมการปฏิรูปประเทศรวมถึงยุทธศาสตร์ชาติเป็นเวลาถึงยี่สิบปีผู้กำหนดอนาคตล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุหรือคนชราแทบทั้งสิ้น ตัวของพันตำรวจเอกทวีนะคะทิ้งท้ายว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในตำแหน่งได้ถึงเจ็ดสิบห้าปีรัฐธรรมนูญมีมากถึงสิบเจ็ดหมวดถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมานอกจากมีที่มาไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วยังมีอำนาจควบคุมได้ทั้งสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงคณะรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนได้แบบเบ็ดเสร็จการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสรแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าทั้งศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เป็นรัฐอิสระกับสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งตรงนี้ได้รับผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ยอมให้จัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ใช้เทคนิคทางกฎหมายต่างๆนานาซึ่งเป็นเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์นั่นเองนี่คือคำอธิบายนะคะจากฝากฝั่งฝ่ายค้านที่เขาบอกว่าเนี่ยคือทิศทางการทำงานของฝ่ายค้านในเรื่องการเสนอแก้รัฐธรรมนูญค่ะ
ครับนี่ฮะทั้งในทั้งนอกสภานะตอนนี้ก็เคลื่อนไหวกันอย่าง
อืม
ฮะ
นอกสภาหลักๆก็คือเหมือนไล่รัฐบาล
ครับ
ในสภาก็คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่
อืม